ก็ขอกราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมนาย SAITOKUNG เช่นเคยวันนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MC-SAGA หรือว่าเซิร์ฟแนว MMORPG เก็บเวลหาของนะผม ตัวตูน สาม ดี อุปกรณ์ สาม ดี หมด สนใจเข้ามาเล่นได้เซิร์ฟเวอร์นี้เดี๋ยวให้ไว้ใต้ description นะผม ก็เซิร์ฟเวอร์คนเยอะเหมือนกันเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ Saga รับรองผู้เล่นได้เยอะมากครับผม ก็เซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ตลอดนะผม ใครจะเล่นเดี๋ยวให้ไว้ใต้ description เข้ามา เข้ามาจะมีการปรับแต่งตัวละคร status นะผม ต่างๆ อันนี้ผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรก ปรับแต่งตัวละครเปลี่ยนสีผมอะไรได้หมด นี่ นี่แบบนี้ก็ได้นี่เปลี่ยนสีผมเปลี่ยนสีน้ำตาลก็ได้นี่เปลี่ยนหน้า หน้าเข้มๆแบบนี้ก็ได้ หน้าบับเบียวก็อย่างนี้ก็ได้ นี่หน้าโหดก็ได้ เปลี่ยนเพศได้เหมือนกัน นี่ อุปกรณ์ได้ อุปกรณ์เข้าเซิร์ฟมา ไม่ได้จะได้เป็นดาบแบบนี้ผม คล้ายๆ สาม ดี อ่า จะมีร่มแจกนะผม มีไอเทมใหม่ โอ้ไอเทมใหม่เอามาเอาลงขายอีกแล้ว น่าสนใจนะเนี่ย อันนี้เป็น pet นะผมเป็นสัตว์เลี้ยง ใครทำ quest เริ่มต้นประมาณ สองสาม quest เสร็จได้รถมานะผม เอารถมาใส่ตรงนี้ กด E เพื่อเปิดใช้เมนูนะผม ขวา อืมโอเคพอ E เสร็จแล้วก็รถ เอาออกเก็บ เรียบร้อยนะผม อ่า ได้ร่มมาเสร็จเอา ถ้าได้ร่มมาปุ๊บเอามาใส่ในนี้ผมช่องนี้ จะใช้กดนี่ผมกด R ไปนึงผิดตัวเพี้ยน กด R นะผมโป๊ะ เอ้ย เออ กด R นี่ไงจะได้เป็นแบบนี้ นี่โป๊ะโป๊ะโป๊ะ R นี่ก็ปีกลงขายใหม่นะผม เดี๋ยว ตังซื้อมา วิธีการเก็บเวลสำหรับมือใหม่ เดินมาตรงนี้นะผม ต๊อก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 เดินมาตรงนี้ แล้วก็รับ quest ตรงนี้ได้ผม นี่ quest quest เริ่มต้น นี่ แล้วก็ตีพวก พวกนี้ได้ผมนี่ พวกหุ่นยนต์ quest เริ่มต้นก็มารับหุ่นยนต์ตรงนี้นะผม ตีแล้วจะได้เงิน สามารถดูเงินได้ด้านล่างนะผม ที่เป็นรูปตัว S นะผมเงิน ตอนนี้ผมมีอยู่ห้าพันกว่านะผม ตีพวกนี้จะได้เงินเหมือนกัน อ่า quest เริ่มเลเวลไปเรื่อยๆผมการหาเลเวลต่างๆ ก็เล่นไปเรื่อยๆ เพิ่มเลเวล การหาทีละระดับทีละระดับไปเรื่อยๆนะผม เซิร์ฟเวอร์ Saga ก็มี pet หลายตัวนะผม อันนี้ของเลเวลห้าโอ้ย เอาลงอีกแล้ว ผมยังเลเวลไม่ถึงไม่เอาดีกว่า ก็มี status ด้านข้างนะผมคอยดูด้วย เผื่อมีอาการต่ออะไร เซิร์ฟเวอร์ Saga ก็สามารถโหลดตัวเกมได้ที่เว็บไซต์นะผม เดี๋ยวให้ผมสร้างเว็บไซต์ไว้ สมัครหน้าเว็บนะผมไม่สมัครในเกม อ้อตาย แล้วก็เดี๋ยวผมให้กลุ่มไว้ด้วยเผื่อเวลามีปัญหาแจ้งแอดมินนะผม ตรงนี้ก็เป็นที่รับของใครเนี่ยรู้ไม่เก็บ นี่เรื่องเลย นี่มาขวางนะผมตรงนี้บั๊กแอดมินจัดการด้วยนะบั๊ก แม่งมีคนเอานี่มาขวางงด อ่าตรงนี้เป็นคลีเปิดสำหรับคนจะเก็บของใส่กล่องอะไรต่างๆซื้อคีย์ตรงนี้ผมไม่ใช่คีย์ดิเป็นกัญชาคีย์ตรงนี้ ดูผิดที่นี่คีย์คีย์ตรงนี้ อันนี้ผมแค่บอกคร่าวๆนะผม กดพรี เพื่อเปิดช่องสัตว์เลี้ยงแพทนะผมแพทหาจากไหนได้น่าจะทำ quest มากกว่านะผม เดี๋ยว นี่ผมว่าผมทำ quest สามไปแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมผมไม่ได้ ก็หนึ่ง quest สาม โอเค quest quest สาม ตกลง เนาะ quest ไม่ติด แล้วผมทำไปแล้วแต่ quest ไม่ขึ้น What the quest ไม่ติดนะผม วันนี้ก็หาเงินจากตรงนี้ไปก่อนนะผมอันดับผู้เล่นกากๆก็ตรงนี้นะ นี่ก็หาเงินง่ายเหมือนกันไม่ใช่ยากนะผมง่าย อ่ะการดูว่าเราได้อะไรโอ้ยโหดจังเว้ย การดูว่าเราเราได้อะไรเราจะขึ้นว่ามันนี่นะผมหรือว่า อี พี การเพิ่ม status เขียนมากด E แล้วก็มาที่ status เพื่ออัปเดตร่างกายตัวเองได้นะผม level ดูด้านตรงนี้นะผม level point มี point เท่าไหร่ level เท่าไหร่ เวลาเรานี้ผมธาตุไฟแล้วผม ผู้เล่นออนอยู่เยอะมากใครไม่กลัวกลัวเพื่อนเล่นก็หาเพื่อนในนี้ได้ผมแต่ว่าเอาเพื่อนไว้ใจนะ ก็เซิร์ฟเวอร์ มีการอัพระบบทุกวันน่าจะเป็นวันศุกร์กับวันเสาร์นะผมอัพระบบทุกวัน ใครที่สนใจอยากจะเล่นเดี๋ยวให้ผมไว้ให้ไว้ใต้ description นะผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวคล้ายอนิเมะตัวละครอนิเมะนะผมตัวละคร สาม ดี มีการเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรได้หมด ใครสนใจที่อยากเล่นเดี๋ยวผมให้ไว้ใต้ description นะผม โอ้โหระดับยี่สิบ จระเข้ ลองฟันดิ โอ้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  ระดับยี่สิบ โหดเว้ยอาการเพิ่มเลือดนะผม กดตรงไอ้ขวดเลือด อี พี นะผมคลิกขวา หาเงินก็หาจากคนนี้ได้ผมเลยว่ายี่พงยี่ห้าเนี่ย หาได้เหมือนกัน อ๋อ เลือดจะเพิ่มตามหลอดของชุดเกราะนะผม หรือว่าเลเวลของตัวเอง ก็เซิร์ฟเวอร์ก็เดินตามแบบไปเรื่อยๆแล้วกัน ใครไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปชั่นหรือว่าสอบถามที่แอดมินแฟนเพจนะผม อันนี้คนที่เข้าเกมมาก็เดินตรงนี้ เดี๋ยวจะมีไอเทมแจกของนี้ผม เซิร์ฟเวอร์ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะผม ใครไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ใต้ description เดี๋ยว หรือว่าถามแอดมินในแฟนเพจจะง่ายกว่านะผม ผมก็แค่มา caster ในเซิร์ฟเวอร์นี้มาโปรโมทเขาเขาหน่อย เซิร์ฟเวอร์สนใจ เลเวลอะไรวะน่ะ มีปีกอ่ะ โอ้ โอ้โหโหโหเลือดเลือดเลือด อ่า เดี๋ยวไปดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของสุ่ม อันนี้สำหรับผู้เล่นไอเทมใหม่ที่จะมีชุดแบบผมก็มาซื้อตรงนี้นะผมนี่ ที่ หนูเซนเดอร์แมน หนูเซนเดอร์แมนหรือว่า สโนว์แมนนะผม อ่ามีอยู่ห้ามีหกพัน ปีกเท่าไหร่วะเนี่ย สามหมื่นแพงคลิป เดี๋ยวผมเก็บตังค์ซื้อปีกก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้ในคลิปชั่นแล้วกันฝากกดติดตามด้วยครั้งหน้าจะมา cast เกี่ยวกับอนิเมะแล้วกันนะ ใครที่มาหวังดูอนิเมะครั้งนี้คลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วย หรือว่าใครที่เป็นอยากเล่นเกมแนวอนิเมะเหมือนกันก็เซิร์ฟนี้แล้วกันเข้ามาเล่นกันนี่ ลงแท็กๆของในท่านเทพละ ก็เซิร์ฟนี้ก็มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเข้ามากันได้นะผมเดี๋ยวให้ลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปชั่น